สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาดูนะครับวิธีการเปลี่ยนรหัส ผ่านอินเทอร์เน็ตบ้านของ True นะครับ จากคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมได้แนะนำวิธีการเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับเมื่อเราคิดว่ารหัสผ่านของเราไม่ปลอดภัยนะครับอาจมีคน นำไปใช้นะครับนำอินเทอร์เน็ตของเราไปใช้ทำให้อินเทอร์เน็ตของเราช้านะครับคราวที่แล้วผมได้แนะนำการเปลี่ยนผ่านมือถือไปแล้วคราวนี้จะมาแนะนำเปลี่ยนผ่าน Notebook หรือ All in One นะครับก็เริ่มจากนะครับก็ให้เราเปิด Google Chrome หรือ Internet Explorer ขึ้นมานะครับตอนนี้นะครับเราเชื่อมต่ออยู่ที่ ดูนะครับ ตอนนี้มันเชื่อมต่ออยู่ที่ เครือข่ายครูไอทีนะครับ5G นะครับเชื่อมต่ออยู่ใช้งานเน็ตได้จริงนะครับเช่น ผมทดสอบดูนะครับ นี่เข้าได้จริงนะครับเข้าได้จริงว่าเข้า YouTube ก็ได้นี่นะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้ นะครับ หลังจากที่เราจะเปลี่ยนนะครับก็เขาเรียกว่าที่ช่องข้างบนเนี่ยเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับเข้า Google ก็แล้วแต่นะครับก็คือข้างบนเนี่ยเขาเรียกว่า URL นะครับให้เราพิมพ์เข้าไปตรงช่องแถบค้นหาหรือ URL ไม่ใช่ค้นหานะครับเป็นช่องพิมพ์ IP address ตรงนี้นะครับ URL นะครับแล้วก็พิมพ์เข้าไปว่า192นี่นะครับมาแล้วนะครับ 192.168.2.1 นะครับ 192.168.2.1 เมื่อพิมพ์เรียบร้อยแล้วก็กด Enter ได้เลยนะครับ เขาก็จะนำพาเรามาสู่หน้าต่างของการ นี่นะครับเขาเรียกว่าหน้าต่างของการล็อกอินเข้าไปใช้งานนะครับเราก็พิมพ์เข้าไปตรงนี้นะครับว่า admin นะครับรหัสผ่านนี่เราก็ดูนะครับตามที่อยู่ข้างหลังของเราเตอร์ของเครื่องของเรานะครับที่ตั้งอยู่ในการจ่ายอินเทอร์เน็ตนะครับเราก็ใส่เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับตรงข้างล่างนี้นะครับให้ป้อนนะครับข้อความที่เราเห็นอยู่ด้านล่างนี้นะครับอันนี้มันขึ้นมาว่า body นะครับ เมื่อเจอแล้วนะครับพิมพ์ถูกแล้วนะครับก็กดเข้าไปตรงคำว่าเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ ขึ้นมาตรงนี้เขาก็จะถามว่าเปลี่ยนรหัสผ่านใช่ไหมแล้วก็ตอบตกลงนะครับเมื่อกี้เราเชื่อมอยู่ที่ 5G นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปเปลี่ยนตรง 2.4G ก่อนนะครับกดเข้าไปตรงนี้นะครับมันก็จะพาเรามาที่หน้าต่างของ 2.4G ก็ให้เรามาที่แถบที่ 2 ตรงนี้นะครับแถบที่ 2 ที่เขียนว่าเครือข่ายหลักตรงนี้นะครับกดเข้าไปนี่นะครับ เรากดดูตรงนี้นะครับจากคราวที่แล้วเราเปลี่ยนรหัสผ่านเป็น 1345678 นะครับเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่นะครับ กดเข้าไปตรงนี้นะครับลบตรงนี้ออกได้เลยนะครับกดลบออกไปแล้วก็พิมพ์รหัสผ่านใหม่ได้เลยนะครับ เมื่อใส่เข้าไปแล้วนะครับ รหัสผ่านของเราสามารถตั้งได้ตั้งแต่ 8 ถึง 63 ตัวนะครับ เป็นตัวอักษรหรืออักขระอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ผมใส่เข้าไปแล้ว 8 ตัว แล้วก็กดคำว่านำไปใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ เขาก็จะทำการนะครับ refresh ระบบให้แบบนี้นะครับ หมุนไปหมุนมาอยู่แบบนี้นะครับ ภายใน 50 วินาที เมื่อครบแล้วนะครับ ก็ให้เราลองกด refresh นะครับ กด refresh ดูนะครับ หลังจากออกมาแล้วนะครับ เราก็จะเข้าไป เปลี่ยนตัว 5G อีกทีนึงนะครับ เราก็ใส่เข้าไปนะครับ เจอแล้วก็ enter เข้าไปนะครับ เขาจะยังจำค่าอยู่นะครับ เขายังไม่ได้ล็อกเอาท์ออกให้นะครับ เราก็ไปตัว 5G ครับทีนี้ แล้วก็กดไปตรงเครือข่ายหลักนะครับ เสร็จแล้วก็เปลี่ยนรหัสผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่รหัสผ่านตัวนี้ยังเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็ใส่รหัสผ่านใหม่เข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็กดนำไปใช้นะครับ เขาก็จะหมุนแบบนี้อีกนะครับ หลังจาก ระบบตั้งค่าเนี่ยนะครับมาถึง0วินาทีแล้วเราอาจจะกด refresh ดูนะครับ ตัวนี้มันจะไม่มีอินเทอร์เน็ตอะไรเลยนะครับ ให้เราลองเข้าไปเชื่อมดูนะครับ ว่าอินเทอร์เน็ตใช้ได้หรือยังนะครับ กดเข้าไปเมื่อกี้ที่เราเปลี่ยนล่าสุดเป็น 5G นะครับ เราก็กด Connect เข้าไป เขาก็จะให้เราใส่รหัสผ่านใหม่นะครับ เราก็ใส่เข้าไป แล้วก็กด next นะครับ นี่นะครับก็ สามารถใช้งานกับรหัสผ่านใหม่ได้แล้วนะครับ เราลองพิมพ์เข้าไปนะครับ นี่นะครับได้เรียบร้อยแล้ว นะครับอันนี้ก็คือเป็นการ เปลี่ยนรหัสผ่านของอินเทอร์เน็ตบ้าน True นะครับ ผ่านทางมือถือ ก็แนะนำไปแล้วนะครับ ผ่านทางคอมพิวเตอร์หรือ All in One ที่ มี wireless ในการเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเอาไว้เท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ